มาแล้วครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามสอง นะครับ ต้นทางชุมทางหาดใหญ่ไปทางกรุงเทพนะครับ วันนี้เมื่อถึงสถานีเจ็ดเสมียนนะครับ ล่าช้า หนึ่งร้อยสี่ นาทีนะครับ ตอนนี้กำลังลอดสะพานเกือกม้านะครับ ชุมชนบ้านดงยางนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi นะครับ นำเบอร์อะไรเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ Hitachi สี่ห้าสองศูนย์ครับ นี่นะครับ Hitachi สี่ห้าสองศูนย์นะครับทำขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามสอง นะครับ ต้นทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ ไปทางกรุงเทพนะครับ กำลังผ่านชุมชนบ้านเมงนะครับ ด้านหน้าจะเป็นชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เราจะเห็นว่ามีขบวน สองห้าห้า นะครับ หลีกให้ที่ทางสองนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ